สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพาชมบรรยากาศหลังเวทีครับ ศิลปินแดนเซอร์เราก็มาถึงแล้วนะครับ พาชมบรรยากาศหลังเวทีครับ วันนี้ โอ้ มาถึงแล้วครับแดนเซอร์ของเรา สมปองแดนอีกแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม น้องพิมพ์โอ้ยน้องฟิล์ม น้องฟิล์มกำลังดังเด้เดี๋ยวนี้ ดังกำลังดังเบิดทุกคนเดี๋ยวทยอยทยอยลงนี่ครับ น้องฟิล์มคนสวย โอ้ยคนอีหยังคือผู้งามเนี่ย สวยแล้วสวยแล้วคน โอ้ยพี่น้อง
อ๋อสมการถ่ายรูปเลย
เอากะงามแล้วเจ๊บ้างเลย กินข้าวกินปลาแล้วบ่ พากันได้อะไรกิน โอ้ได้ย่ำกินครับนี่ครับ แดนเซอร์สาวสวยเอามื้อนี้มาสี่คนบ่
มา8 คน
8 คนอู้ยชุดใหญ่เลยครับวันนี้ ไฟกระพริบ อู้ยแปด ตอนนี้กำลัง แต่งตัวแล้วๆนะครับ ความพร้อมอันดับหนึ่งครับ นี่ครับ สมปองแดน เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีครับ มื้อนี้หมอลำเฮาก็หลายนะครับโอ้นี่หนึ่งท่านครับสวัสดีครับ หมอลำดาว นี่ครับ มาฮอดโดนแล้วบ่ครับ
หมอลำดาวออกแสงจ้า
โอ้ดาวออกแสง
คราวแล้วจ้า
คันได้เปียกออกเสียงครับกว่านี้ครับ
บ่ได้เปกอยู่ค่ะ
ขนาดว่าท่านได้เปียกเลยครับนี่พี่น้องเบิ่ง
นั่งเฝ้า
ครับกำลังนั่งเฝ้าแม่นบ่ครับ โอ้แดนเซอร์นี่อีกหนึ่งท่านกินข้าวอิ่มแล้วบ่อีหล่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
บ่ แซ่บบ่
น้องโมอรดี
สิพาไปกินน้ำบ่
แม่นค่ะแม่น
โอ้นี่ครับน้องแตงโม เดี๋ยวรอชมคลิปในเพจนะครับนี่น้องแตงโม นี่ครับผู้จัดการสมปองแดนครับนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แดนเซอร์เฮา สวัสดีครับ เอ้ยคือบ่ใส่ชุดล่ะคือบ่แต่งตัว
ขึ้นรอบโคโยตี้
โอ้ขึ้นรอบโคโยตี้โอ้ยสุดสุดสุด
ตอนนี้
เสื้อสุดหยังมาให้ครับรอบโคโยตี้
พิเศษครับ
บิกินี่บ่โอ้ยอยากเบิ่งเนี่ยพี่น้องอยากเบิ่งบ่ครับ
ต้องทาส้มตอนสุดท้ายครับ
พี่น้องอยากเบิ่ง เฮ็ดจังไหนหาเทื่อพี่น้องอยากเบิ่งอีหลีได้ใส่อีหลีได้อเอ้ย
ค่าโตตามน้ำหนักเด้รุ่น
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้ค่าตัวตามน้ำเอ้าอีกหนึ่งท่านครับหมอลำปากจักรพันธ์ หลังจากพ่อๆกันช่วงกลางวันครับ
สวัสดีครับ
กำลังเฮ็ดหยังครับ
ว่าสิโยมคุ้งครับ
เอาคือบ่ใส่น้องเพิ่นตำให้
โอ้ยน้องมันกินเขาซะครับ
น้องตำแต่บักแตงค่ะ
โอ้เอา
เพิ่นย่านเพิ่นบ่ใส่ชูรสให้ผมนะครับ
เอาเดี๋ยวขออนุญาตหนี้จากอีกเพจก่อนนะครับ ให้อีกเพจทายก่อน
บ่เป็นหยัง
อ่ะอาจารย์เครื่องในมิวสิก
เขาครับ
กินข้าวบ่ครับโอ้ไล่สดพร้อมโอ้ไอ้ตอมมือกีตาร์ครับนี่ฝากไว้นํครับ
เฮ้ยเรา
เพจไอ้ตอมมือกีตาร์ครับ
พ่อไล่สุด
โอ้มีแกงน้อยโอ้ มาทำงานมีแกงน้อยไอ้ตอมคือดีเลย บรรยากาศหลังเวทีครับ เอาอาจารย์ดำมากินข้าวนำหมู่บ่ครับ โอ้ ใส่ตัน โอ้ เบิ่งหมอลำดัง ตำบักหุ่งครับ บรรยากาศใต้เวทีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องชมบรรยากาศใต้เวทีครับ นี่ครับ อีกหนึ่งท่านครับ สวัสดีครับ น้องบีมแตงไทย แม่สวัสดีครับ ได้หยังกินครับ คุณแม่
กินข้าวกัน
เนี่ย แกงหน่อไม้คือบ่ตัก
แม่บ่อยากแกงหน่อไม้
แม่นบ่ครับ นี่ครับ น้องบีมคนสวย คือผู้งามเนี่ย
นี่คือย่องเป็นแท้
เอา กับผู้งามก็ว่าผู้งามตัวเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ นั่นครับ
แม่พาผู้งาม
นั่น แม่พาผู้งามอีหลีครับ เบิ่งแม่เพิ่นที่ครับ แต่เป็นสาวก็หน้าคือกันเลยครับ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันเฒ่าเด้อครับ
เดี๋ยวนี้ก็
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็ยังสาวอยู่ กินข้าวแล้วบ่ครับ
กินแล้วค่ะ
โอ้ย นี่จังแม่นผู้งาม
สนใจมากินข้าวนำกันบ่
บุ้ย เว้าคักแท้นี่ครับ น้องบีมแตงไทยไหทองคำครับ มื้อนี้รับเทิงรอบกลางเว็นเทิงรอบกลางคืนครับ
แม่ค่ะ มีรับสองจอ
เอาเงินไปไว้ไสครับ
ค่ะ
มีคนใช้นำแล้วบ่
ค่ะ
เอาผมติล่ะ
<laughs>
ครับ คันเอาผม ผมได้เทิงบุญเอ้บุญรถก็สองคันสามคัน
โอ้ย
ครับ
เลิกหลาย
หนี้อีก
โล
พอได้ใช้หนี้
ค่ะ
จังว่าหาคนมาใช้หนี้ซอย คือบ่มีผู้ใดมักผมแน่นอน
เอาทำไม
แม่นบ่ครับ
มาอีกราคาหนึ่งพอดีใส่นำกันเลย
โอ้ พู้นครับ รถป้ายแดงนะครับพี่น้อง โอ้ ของขวัญวันเกิดนี่ครับ รถป้ายแดงเลย ฟอร์จูเนอร์ จักบาทครับ
ตัวเริ่มต้นค่ะ บ่แพงดอก
ตัวท็อปบ่นี่
ตัวเริ่มต้นค่ะ
โอ้ มีคนค้ำให้หรือเปล่า
ยังอยู่ค่ะ ขับเองอยู่
ให้ผมค้ำให้ติล่ะ
คืออยู่ค่ะ
โอ้ย เว้าคือเนาะ ปากหวานแท้ เอา บ่รบกวนครับ ขอบคุณครับ เอา พาพี่น้องไปชมบรรยากาศอีกครับ โอ้ เครื่องปั่นไฟเฮาก็ดังวุ่นๆ เลย อ่ะ อาจารย์คอนวอยครับ เคยกินแล้ว เคยกินแล้ว อาจารย์ดำก็บ่กินข้าว เป็นหยังคือมากินมืดๆ ครับ อาจารย์คอนวอย
อยากอายผู้สาว ผู้สาว
อยากอายผู้สาว ครับ โอ้ ผู้สาวหลาย
ครับ
เบิ่งนี่ครับ สายดง
จะผู้งาม
แทนที่สิไปนั่งกินแจ้งๆ ครับ นี่ งมมืด ใต้ไฟฉายกิน โอ้ แน่นอนเถอะ
ลูกเมียน้อยก็แนวนี้แหละครับ
ทีมงานแน่นอนเถอะวะ โอ้ พากันอยู่มืดอยู่มี เอา เครื่องปั่นเฮาสตาร์ทแล้วครับพุ่น โอ้ ไฟแสงสีเฮาครับ เอา กินข้าว กินข้าวไปป๋า โอ้ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ